สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมก็คลิปนี้นะครับผมพวกเราจะออกมาพูดเกี่ยวกับมุมหนึ่งของพวกเรานะครับผมแล้วก็ประสบการณ์การทำ YouTube ของพวกเรานะครับผม
ครับผมเป็นประสบการณ์การทำ YouTube อีกด้านหนึ่งที่พี่ไม่เคยมาจะออกมาพูดเลย ไม่เคยมาบอกน้องๆเลยว่าพี่รู้สึกแบบนี้นะครับผมในการทำ YouTube เนาะ นะครับผม ก็ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากผมจะเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังก่อน ว่าผมเริ่มทำ YouTube มาได้ยังไงเหตุผลที่เริ่มเริ่มเพราะอะไรนะครับผม ย้อนไปนะครับผมในวัน ที่ผมยังเรียนอยู่สมัยตอนม สาม นะครับผม ผมเรียนอยู่ตอนม สาม ในช่วงจะจบม สาม ในช่วงกำลังขึ้นม สี่ นะครับผม แม่ผมพ่อผมนะครับผมแล้วก็ยายนะฮะเขามีปัญหาเรื่องการเงิน คือการเงินไม่พอ นะครับผม แล้วผมซึ่งตอนนั้นก็เริ่มรู้เรื่องแล้วนะครับผมรู้เรื่องมาตลอดว่าบ้านผมมีปัญหาเรื่องการเงิน ผมรู้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออผมจะทำยังไงวะให้แบบให้เราช่วยพ่อแม่เราได้ ให้เราหาเงินมาช่วยเจือจุนเขาได้นะครับ ผมคิดออกแค่วิธีเดียวครับผม YouTube ใช่ ผมเริ่มเลยตอนนั้นผมเล่นมายากล ฝีมือการเล่นมายากลของผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย อืมเอาวะ สอนก็สอน แม้แต่คนที่เขาเล่นมายากลเก่งๆก็ยังสอนเลย ผมก็เริ่มสอนนะครับผม ก่อนที่ผมจะเริ่ม YouTube นะครับผมสอนไปเลย สอนวิธีการที่ผมรู้เลย อินโทร ผมเริ่มหาวิธีการทำ ก๊อป intro เข้ามาทำบ้าง ทำ intro เข้ามาเองบ้าง ไปหาโหลดคลิป intro มาเอามาใส่ชื่อตัวเองบ้าง อืม นะครับก็เริ่มสอนมาเรื่อยๆ จนคลิปวิดีโอมีหกสิบคลิป อืม ตอนนั้นก็ประมาณเกือบๆหนึ่งปีหกสิบคลิปนะครับก็ทำทุกวันเลย นะครับอืม
นะครับก็ จนมีรุ่นพี่เขาเล่นมายากลนะผมคนหนึ่งเขาทักมา เขา เหมือนเห็นเราโพสต์คลิปมายากลคลิปสอนอะไรเนี่ยเนาะแล้วแบบเออด้วยความที่ณตอนนั้นนะครับมีคนสอนมายากลกันแบบโอ้เกลื่อนเลยนะครับผมในช่อง YouTube นะครับ เขาก็เลยว่าเออไม่ไม่อยากให้ให้เราสอนเพราะว่ามายากลนะอยากให้มันเป็นความพิศวง นะครับพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่สอนนะครับ ก็คลิปมายากลนั้นยังอยู่ในช่องนี้นะครับผมแต่พี่ปิดแค่ส่วนตัวน้องๆก็เลยไม่เห็นกันนะครับผมถ้าพี่เปิดตอนนี้มันก็คงจะมีประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยคลิปแล้วนะครับในช่องเรานะครับผม ก็พี่จะบอกว่าทุกคำพูดนะครับผมที่พี่เคยบอกไปว่าเออเนี่ย น้องต้องพยายามนะต้องอดทนนะครับผมน้องจะประสบความสำเร็จนะครับผมทุกคำพูดสวยหรูพวกนั้นที่พี่ได้พูดไปนะครับผม น้องๆไม่เคยรู้เลยครับว่าอีกอีกมุมหนึ่งอ่ะเออพี่พี่พี่ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมก็คลิปนี้พี่จะเล่าให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตั้งแต่ที่พี่ปิดคลิปมายากลนั้นไปนะครับผมคลิปแรกที่น้องๆได้เห็นก็คือคลิปนักมายากลทำอาหาร นะครับผมคลิปนั้นเป็นคลิปแรกของช่องนี้เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คลิปแรกของช่องนี้นะครับ มันเป็นคลิปที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ของช่องนี้เลยนะครับผม ก็ พี่ก็ได้ทำไปครับผม จนกระทั่งพี่ไปเล่น TikTok นะครับผมก็ เล่น TikTok มันก็ไม่ได้ดังนะครับผมมันก็ดังขึ้นมานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ดังนะครับพี่ก็ได้ไปบอกใน TikTok ว่าเออถ้าคุณอยากรู้จักผมมากกว่านี้ คุณก็ลองมาติดตามผมในช่อง YouTube ดูนะครับ พี่ก็ได้ไปบอกบอกเรียบร้อยปุ๊บก็มีคนมาติดตามนะครับผมบางคนก็เม้นมาว่า ปิดช่องไปเถอะไม่ต้องทำหรอก นะครับบางคนก็เม้นมาว่า อะไรมึงทำคลิปอะไรของมึงเนี่ยอย่างง้นอย่างนั้นบ้างนะครับผมบางคนก็เม้นมาว่า โอ้โหโตแล้ว ยังทำคลิปแบบบ้าบอๆอีก นะครับก็คือ พี่อ่านบางคอมเมนต์ก็รู้สึกเออไม่ไม่ดีนะครับผมแต่คือถามว่าพี่ก็ไม่เคยใส่ใจพวกคอมเมนต์พวกนั้นเลยนะครับพี่ก็ทำมันต่อไป นะครับผม พี่
ใช่ครับ
พี่ยำเล่าต่อเลยครับ
อืม ในตอนที่มีคนเข้ามาดูในคลิป เอ่อ คลิปแรกของผมนะครับผม นักมายากลทำอาหารนะครับ ก็บางคนก็คอมเมนต์ว่านักมายากลอะไรไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับมายากลเลยนะครับผม แต่ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าคลิปมายากลของผมได้ปิดไปแล้วนะครับผม ผมได้สอนคลิปมายากลไปเยอะมากๆเลยนะครับผม ห้าสิบหกสิบคลิปเลยนะครับผม อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสอนไปผมบอกเขาหมดเลยนะครับ ใครที่ได้ดูก็คงจะสามารถเล่นได้เลยนะครับผม สามารถไปโชว์ได้เลยนะครับ ผมสอนจนผมผมนั่งคิดกลทุกวันครับ สมัยแรกๆของผมนั่งคิดกลทุกวัน มายากลชุดไหนที่ผมคิดออก เทคนิคนี้ผมเอามาลงเทคนิคนี้ เพื่อที่จะไปสอนเขา นะครับ อืม บางคนก็คอมเมนต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เขาคอมเมนต์ว่า ปิดช่องไปเถอะ เลิกทำเถอะทำแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ยังทำต่อไปนะครับผม ผมตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เป็น ผมพูดเลย
นะครับ
ผม ผมเอาคลิปนะครับ เอามาลง ลง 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 แล้วก็อัพโหลดแบบนั้นเลยนะครับผม มันยากมากสำหรับการตัดต่อวิดีโอนะครับ มันยากมากตอนทำแรกๆ ตอนนี้ผมก็เริ่มทำเป็น ตัดต่อรูปปกเป็น เมื่อก่อนรูปปกของผมสามารถไปดูได้เลยนะครับ เขียนตัวอักษรแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ สีเสือก็ไม่มีนะครับผม จนตอนนี้ก็เริ่มมีขึ้นมาแล้ว เริ่มดีขึ้นนะครับผม แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมทำมาสามปีเกือบจะสี่ปีนะครับผม ผมได้เงินมา สามพัน บาทนะครับ อืม ใช่นะครับ ตอนที่พี่ได้เงินมา พี่ก็พูดว่ามันสวยหรูทุกอย่างนะครับผม แต่พี่จะมาบอกอีกมุมหนึ่งว่ามันไม่ได้สวยหรูเลย
นะครับ
มันยากมากในการที่จะได้เงินมา น้องๆลองจินตนาการดูนะครับผม ในคลิปช่องพี่ คลิปที่มียอดวิวถึงแสนวิวก็คือคลิป เอ่ออัน
คอมพิวเตอร์
ใช่ครับผม unbox คอมพิวเตอร์นะครับ อืม แต่ถ้าเราคิดกลับกัน คลิป unbox คอมพิวเตอร์ของพี่ยังไม่ดังถึงแสนวิวล่ะ ป่านนี้พี่ยังมีผู้ติดตามไม่เท่าไหร่เลยครับ พี่ยังมีผู้ติดตามแค่หลักร้อย อืม ร้อยคนพี่คิดว่ามันเยอะนะครับน้องๆ พี่ไม่ได้คิดว่ามันน้อยนะ พี่มีผู้ติดตามแค่หลักร้อย พี่ยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
พินพี่ก็ยังไม่ได้ พี่ยังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำน้องๆ เมื่อก่อนพี่คิดว่า เออ ทำตั้งสามปี ก่อนจะจบมหก มันต้องดังสักคลิปแล้ววะ แต่ถ้ากลับกัน คลิป unbox คอมของพี่ตอนนี้มันไม่ดังล่ะ น้องๆคงไม่รู้จักพี่นะครับ บางคลิปของพี่ พี่ร้อง เพลงที่พี่แต่งเองออกไป บางเพลงที่พี่คิดว่ามันเพราะมากๆเลย แต่มันก็ไม่ดัง พี่ทำคลิปทุกคลิปของพี่ นะครับ คนยูทูบเบอร์ทุกคน หวังว่าคลิปตัวเองจะออกมาได้ดี แล้วหวังว่าจะมีคนที่รับชมในคลิปของตัวเองและชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็น พี่เชื่อแบบนั้น พี่ก็เชื่อมาตลอดพี่สักวันมันต้องวันของพี่แน่นอนนะครับ อืม แต่ความพยายามนะครับ บางคนท้อ พี่คนหนึ่ง พี่ก็ท้อเหมือนกัน ทุกวันนี้พี่ยังรู้สึกท้ออยู่เลยครับ บางครั้งพี่ก็เหนื่อยกับการทำ YouTube เหมือนกัน แต่แล้วยังไง พี่ก็ยังทำต่อไปนะครับน้องๆ อืม มันแต่มันเหนื่อยจริงๆนะทำ YouTube เนี่ย มีแต่คนพี่นะครับ พี่กล้าพูดได้ในที่นี้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ด่าพี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กำลังใจพี่
นะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็ถ้าน้องๆเห็นคลิปนี้พี่อยากจะฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แชร์ให้ เพื่อนๆให้ให้ให้คนที่น้องๆรู้จักได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะเว้ยพี่ก็แบบ มีความพยายามในการที่พี่จะอยากจะทำ YouTube จริงๆนะครับ ก็ น้องดูได้เลยนะครับ พี่เอาคลิปทุกวัน พี่ยอมรับเลยนะครับ บางคลิปพี่ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอนะครับแต่พี่ก็อัพคลิปทุกวันนะครับผมทำคลิปทุกวันตัดต่อรูปทุกวันตัดต่อคลิปทุกวัน นะครับผม เพลงนะครับ เพลงจีนนี้พี่ได้ cover ไปได้ร้องไปนะครับ น้องรู้ไหมครับแค่เพลงเพลงเดียวนะที่พี่จะ cover ภาษาอื่นไม่ที่ที่ที่ไม่ใช่ภาษาบ้านเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ย พี่ใช้เวลาฝึกเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับน้องๆกว่าพี่จะมา cover ให้ให้น้องๆฟังได้เนี่ย ก็มีคนเม้นว่าโอ้โห กูคิดว่าอยู่ในวัดอย่างนั้นบ้างแหละ กูคิดว่าแบบเออเพลงอะไรภาษาอะไรบ้างแหละว่าพี่เสียงเพี้ยนนู่นนี่นั่นบ้างแหละ คือบางทีอะครับพี่อะพี่สองคนนะเป็นคนมีพ่อมีแม่นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่แบบเออจะมาด่าพี่ว่าเออพี่อย่างงู้นอย่างนั้นได้นะครับคือพี่พี่บางทีพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับแต่แล้วยังไง พี่สามารถไปเขียนกลับได้ไหมไม่ได้กลับได้ไหมมันก็ไม่ได้ครับเพราะอะไรเราคือบุคคลสาธารณะครับผม เราไม่มีสิทธิ์นั้นว่าเราจะไปด่าเขากลับได้ เราไม่มีสิทธิ์ที่แบบเราจะไปเขียนเขากลับได้ นะครับ ก็คือที่พี่มาพูดนี่พี่อยากให้น้องๆเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่ว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้สวยหรูนะเว้ยการทำ YouTube นะครับมันก็ไม่ได้สวยหรูนะครับ พี่ทำ YouTube นี้นะครับพี่พี่ไม่เคยที่จะเสียเสียเงินค่าโฆษณาช่องหรือว่าอะไรไงก็แล้วแต่นะพี่ไม่เคยนะครับ ก็คือพี่พี่อยากบอกน้องคือ บางทีพี่ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อย พี่คิดคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ที่พี่ทำเนี่ยพี่จะบอกเลยนะครับ unbox รีวิวอุปกรณ์นะครับผม ออกกำลังกายพี่ก็ทำแล้วนะครับผม ดีดกีตาร์ร้องเพลงพี่ก็ทำแล้วนะครับผมเล่าประสบการณ์ผีหรือเล่าชีวิตประจำวันพี่ก็ทำแล้วนะครับ cast เกมพี่ก็ทำแล้ว นะครับผม ทำทุกอย่างแล้วอะครับคือนอนเต็นท์ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่ก็ทำแล้วทุกอย่างที่พี่ว่ามันจะทำให้ช่องพี่กับพี่ชายดังได้นะครับ มันก็ยังไม่ดังเลยครับน้องๆจนบางทีพี่ก็ท้อเหมือนกันที่พี่อยากดังไม่ใช่อะไรหรอกนะครับน้องๆบางทีอ่ะพี่ก็อยากให้แบบเออถ้ามันดังก็ดี จะได้เอาเงินตรงนั้นอ่ะมาจุนเจือคนในครอบครัวได้นะครับ คือพี่ไม่ได้อยากดังว่าโอ้ยอยากมีให้ให้คนแบบมาจำเราได้หรือว่ามีหน้ามีตาในสังคมไม่ใช่นะเว้ย พี่อยากดังก็คือพี่อยากให้เอาเอาเงินสักส่วนหนึ่งเศษเสี้ยวของที่พี่ได้มาจาก YouTube เนี่ย เอามาจุนเจือคนในครอบครัวได้นะครับ พี่หวังแค่นั้นแหละครับ คือบางคนนะโชคดีมากเลยนะเว้ย พี่พูดจริงๆไอ้พวกน้องๆที่แบบ ทำมาแค่เดือนเดียวสองเดือนคุณก็ได้เงินเดือนจาก YouTube เลยคุณก็ดังเลยนะ คุณโชคดีมากนะครับคุณต้องจำให้ว่าคุณโชคดีมาก แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้อืมอันนี้พี่เชื่อเลยนะครับเพราะพี่ทำมาสามปีพี่ยังดังพี่ยังไม่ดังเลยนะครับ ของคนอื่นนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเขานะครับแล้วเขาก็ดังขึ้นมาแล้วก็ร่วงแล้วก็ดังแล้วก็ร่วงแล้วก็ดังขึ้นอีกใช่ไหมแต่ของพี่ไม่ใช่นะเว้ย ของพี่นี่คือจุดนี้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ แล้วก็ดังขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ร่วงดิ่งไปเลยแล้วก็ไม่ดังอีกเลย
เออจริงครับ
นะครับไม่ดังอีกเลย พี่บอกเลยครับคุณไม่ได้เป็นคนดังหรือคุณไม่ได้แบบมีรากฐานที่แบบ ที่คุณเป็นคนดังมาก่อนอะแล้วคุณมันเริ่มทำจากจากศูนย์เหมือนพี่อะ โอกาสที่คุณจะดังอะยากมากเลยหรือทางบ้านคุณไม่ได้มีเงินคองให้คุณอะมากพอให้คุณจะเอามาทำยูทูบมากพอให้คุณจะมาแคสเกมที่แบบโอ้ จี เอ วี อย่างงู้นอย่างนั้นอะ โอกาสที่คุณจะดังอะ ยากมากเลย พี่อะยอมรับเลยพี่เริ่มจากศูนย์จริงๆนะครับ เริ่มจากโทรศัพท์ กิ๊กกิ๊กก๊อก จนพี่เริ่มเริ่มขายคลิปดีๆได้นะครับอืมพี่เริ่มจากศูนย์เริ่มจากคนที่ตัดต่อคลิปไม่เป็นจนจนเริ่มมาตัดต่อเป็นจนเริ่มทำรูปหน้าปกเป็น นะครับพี่เริ่มจากศูนย์จริงๆครับ
ใช่ครับ
มันมันไม่ได้สะดวกที่น้องๆคิดหรอกนะว่าโอ้โห น้องๆพี่จะบอกว่าเวลาสามปีเนี่ยที่พี่ทำมาสามปี ถ้าน้องๆอัพคลิปบ้างไม่อัพบ้างสามปีมันแป๊บเดียวนะครับ และสามปีของพี่เนี่ย พี่อัพคลิปทุกวันนะครับ
อืม
คือถ้าพี่ไม่ไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
ทุกวัน
พี่อัพคลิปทุกวันแน่นอนครับวันหยุดเนี่ยพี่อัพแน่นอน วันไหนก็ตามอ่ะขอให้พี่มีเวลาว่างอ่ะพี่อัพแน่นอนครับผมอัพแน่นอนไม่มีวันไหนที่พี่ไม่อัพคลิปไม่มีวันไหนที่พี่ไม่ทำคอนเทนต์หรืออัพคลิปลงช่องไม่มีครับไม่มีจริง คือบางทีพี่พี่พี่ก็อยากให้แบบเออมีมีคนมาดูพี่แล้วก็อยาก อยากให้กำลังใจพี่บ้างว่าเออ พี่ก็เฮ้ยพี่พี่สู้ๆนะเว้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ดังพี่ก็ทำไปยังไงก็ต้องดังอะไรเงี้ย แต่แบบคนคนส่วนใหญ่อะ ก็น้อยคนที่จะให้กำลังใจพี่นะครับ อืม
อืมใช่ครับพี่ก็หวังว่าน้องๆที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ คงจะช่วยแชร์ไปให้พี่บ้างนะครับ อืม
แชร์ให้พี่หน่อยนะว่า เฮ้ย พี่ก็แบบเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะเว้ย อืม
แชร์ให้พี่กดไลค์พี่เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
ถึง
และสักวันพี่คิดว่าช่องพี่จะต้องประสบความสำเร็จได้แน่นอนแล้วกว่าวันนั้นจะมาถึง พี่คงทำไปเรื่อยๆแหละครับพี่วันนี้พี่มาพี่ก็มาอยากจะระบายอีกมุมหนึ่งของพี่ให้ฟังนะครับผมว่าการทำ YouTube มันไม่ได้สบายที่น้องคิด เส้นทางมันไม่ได้โรยไปด้วยดอกกุหลาบนะครับมันไม่ได้สวยหรูไปตลอด กว่าพี่จะเดินมาแต่ละก้าว พี่ต้องเหนื่อยนะครับ ทำคลิปพี่ไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขานะครับแบบไปซื้อกล้องดีๆมาถ่าย หรือแบบว่าทำคลิปดีๆนะครับ
ครับผม
อืมพี่ก็คลิปทำอาหารของพี่บางคลิป พี่ก็ใช้มาม่าเพราะอะไรครับ เพราะบ้านพี่มีเพียงเท่านั้นนะครับ
อืม
บ้านพี่ไม่ใช่บ้านที่ร่ำรวยนะครับน้องๆอืมพี่ไม่ใช่คนร่ำรวย
นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่ขายคลิปเกม พี บี แบบอัดในจอเลยนะครับ พี่ขอพูดในคลิปนี้พูดตรงๆแบบเปิดใจคุยกันเลยนะเว้ยแบบพี่ไม่อายเลยนะ คอมพี่ครับ ของพี่ชายพี่และของพี่ไม่สามารถอัดหน้าจอได้นะ ไม่สามารถอัดหน้าจอในคอมได้นะครับ พี่จึงต้องขายโทรศัพท์แบบนั้น เวลาน้องๆขอคลิปเกม พี บี มานะครับ พี่จึงต้องขายโทรศัพท์และตัดต่อเอาให้ให้มันเห็นภาพเต็มนะครับ อืม
ใช่ครับ คือมันก็ลำบากแหละครับ แต่เพื่อน้องๆพี่ก็ทำนะครับพี่พี่หวังว่า ในคลิปที่พี่ทำน้องๆคงจะมีความสุขที่ได้ดูพี่นะครับ อืม พี่ไม่ได้หวังว่าจะต้องดังอย่างเดียว แต่พี่หวังว่าเออถ้าสักครั้งหนึ่งพี่ดัง พี่จะไม่ลืมน้องๆเลยครับในพี่มีวันนี้นะครับ แต่ถ้ามันดังขึ้นมา พี่หวังว่าพี่จะสามารถเอาเงิน ของพี่ส่วนหนึ่ง ไปเจือจุนในครอบครัวพี่ได้ เอาพัฒนาช่องของพี่ได้ อืมนะครับ พี่หวังแค่นั้นเอง พี่ไม่ได้หวังว่า พี่ไม่ได้อยากจะมีชื่อเสียงหรือหน้าตาในสังคมหรือว่าอะไรหรอกนะครับ พี่หวังว่าพี่จะสามารถช่วยเหลือครอบครัวของพี่ได้ ทำให้เขาอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป นั่นคือสิ่งที่พี่หวังเอาไว้จากการทำ YouTube เป็นสิ่งสูงสุดของพี่แล้ว พี่ไม่หวังหรอกว่าพี่ต้องมีผู้ติดตามเยอะ มียอดวิว ทะลุร้อยล้าน หรือว่าทะลุหลักล้าน อันนี้พี่ไม่เคยหวังเลยครับ พี่หวังว่าสิ่งที่พี่ทำนั้นจะสามารถ เอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือครอบครัวของพี่ได้ พี่หวังแค่นั้นเองครับ
ครับผม ก็น้องๆที่ดูพี่หรือว่าเออเห็นพี่มานานแล้วนะครับในการทำ YouTube หรือว่า เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ พี่ก็ฝากแชร์ให้พี่หน่อยนะครับ พี่ไม่เคยขอให้น้องๆแชร์ให้พี่เลย แต่คลิปนี้พี่อยากให้น้องๆแชร์ให้พี่ ได้ไหม แค่คลิปเดียว นะครับ
อืม ใช่ครับ
มันคือมันคือความรู้สึกของพี่จริงๆครับ พี่ไม่อยากจะโกหกน้องๆ พี่ไม่อยากจะมาบอกว่าเฮ้ยน้องๆ เองต้องสู้ๆนะเว้ย ตั้งใจทำสักวันมันจะประสบความสำเร็จเอง ใช่ครับ มันต้องสักวัน วันไหนล่ะ
กว่าวันนั้นจะมาถึง
นานนะเว้ย
นานนะครับ
สามปีที่พี่แบบโหทำคลิปทุกวันอะ พี่ทำคลิปทุกวันจริงๆนะเว้ย พี่ก็เข้าใจบางคลิปมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะแต่พี่ก็ทำอะครับ เพราะพี่หวังว่าสักวันหนึ่งอะช่องพี่จะดังกับเขาบ้าง นะครับ ก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
คนอะบางคนมาคอมเมนต์ด่าพี่ว่าพี่นะครับ ถามว่าพี่ไม่สนใจเลยเหรอโอ้มันก็ไม่ใช่นะครับ พี่ก็ยอมรับนะบางคอมเมนต์พี่ก็สนใจเหมือนกัน นะครับ อย่างเพลงที่พี่แต่งให้ยายพี่ของพี่ชายพี่แต่งให้ยายพี่คอมเมนต์ว่าโอ้ยายผมพิการเลยครับ แต่เขากลับเดินมาปิดได้อะไรเงี้ยที่เขาคอมเมนต์อ่ะก็หมายความว่าอ้าวเพลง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 ที่พี่ชายพี่แต่งไม่ดีเลย คือพี่แต่งให้ยายพี่นะเว้ย คือบางทีพี่ก็ไม่ไม่ชอบคนที่มาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย คือไม่ชอบพี่อะน้องไม่ต้องมาดูพี่ก็ได้ คือแบบคุณคุณดูผมอะคุณไม่ต้องคอมเมนต์ว่าผมก็ได้ เออก็เข้าใจคลิปบางคลิปมันก็ไม่ดีเข้าใจบางทีพี่ก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะแต่แบบ เออก็ ก็ขอโทษด้วยจริงๆที่แบบมันมันมันไม่เข้าตาใครอะนะครับพี่ขอโทษจริงๆพี่ก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไง ก็คือมันคือตัวตนพี่อะนะครับ
อืม
พี่ก็ไม่ไม่รู้จะไปแก้ไขยังไง
ใช่ครับ
คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับสิบเก้านาทีแล้ว
อืม
อืม
พี่ก็หวังว่าน้องๆในช่วงนี้จะช่วยแชร์พี่ด้วยนะครับ
ก็
และพี่เชื่อว่า บางสิ่งบางอย่างที่พี่พูดในตอนนี้นะครับ มันเป็นเหมือนชีวิตจริงๆของยูทูบเบอร์ของใครบางคนนะครับ เพราะมันคือชีวิตจริงของพวกพี่สองคนเลยนะครับ พี่เชื่อว่ายูทูบเบอร์ที่ทำแรกๆท้อครับ พี่ท้อนะเว้ยพูดจริงๆตอนพี่เริ่มแรกๆพี่ดีใจมากเลย ตอนที่พี่เฉลยคลิปมายากลนะพี่ดีใจมากว่าเฮ้ยช่องเรามีหกสิบคลิปแล้วเว้ย เรามีหกสิบคนที่เป็นทีมงานให้เรา ก็คือหกสิบคลิปนะครับในการสร้างตึกนะ พี่เปรียบการทำ YouTube เหมือนตึกตึกหนึ่งนะครับ พี่ดีใจมากที่พี่มีหกสิบคนในการสร้างตึกแสดงว่าพี่ก็ต้องมีการพัฒนาที่รวดเร็ว นะครับแต่ตอนนี้พี่มีห้าร้อยคนงาน ในการสร้างตึกของพี่นะครับ บางคน มีแค่สามคน หรือสามคลิปนะครับ ดังเป็นพลุแตกเลย นะครับก็อย่างว่าแหละครับบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะครับ อืมต่อจากนี้พี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับพี่อยากจะให้น้องๆมาฟังคลิปนี้ นี่คืออีกมุมหนึ่งของพี่ที่พี่ได้เจอมานะครับ
นะครับเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งของพี่นะครับ อยากให้น้องๆได้รู้เอาไว้ว่ามันมันไม่ได้สวยหรู
ใช่ครับตอนพี่ทำแรกๆหรือตอนนี้แม้แต่เพื่อนพี่น้องยังมาว่าพี่เลยนะครับว่าเออมึงทำคลิปอะไรของมึง มึงทำคลิปไร้สาระว่ะ ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยจากคลิปจากช่องมึงอะไรประมาณนี้นะครับ อืมบางคนก็มาคอมเมนต์ด่าผมต่างๆนานาในคอมเมนต์หรือแบบมันมาว่าในเฟซบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมไม่สนใจนะครับ ถามว่าสนใจไหมผมอ่าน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 หมด นะครับ ถ้าผม คิดว่า สักวันต้องมีสักวันหนึ่งที่วันของผม กว่าวันนั้นจะมาถึงนะครับ พี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับพี่ก็หวังว่าน้องๆที่ได้เห็นคลิปนี้จะช่วยแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ
นะครับผมก็แน่นอนครับ เราทำในสิ่งที่เรารักต้องมีคนเห็นดีและเห็นไม่ดีกับเรา นะครับผม แน่นอนนะพี่ทำทุกอย่างจริงเพื่อช่องนี้นะครับ เพลงพี่ก็ทำเองอัดเอง นะครับ บีทก็แต่งเอง แล้วไม่นั่นก็ทำเองหมดเลย นะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่ง มันจะดังขึ้นมาเหมือนกัน คลิปนี้ พี่ก็ที่พี่ออกมาพูดเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับแค่อยากให้น้องๆรู้ไว้อีกมุมหนึ่งของพี่ อืม
ใช่ครับผม
นะครับ
มันเป็นความในใจของพี่เองนะครับ ว่าการทำ YouTube มันไม่ได้สบายเหมือนที่หลายๆคนคิด มันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่หลายๆคนคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วมันจะมียอดวิวเป็นหลักล้านหลักแสน นะครับ บางคนทำวันสองวันเดือนสองเดือน
นะครับ
มียอดวิวหลักแสน นั่นคือคุณโชคดีมาก
คุณโชคดีมาก
คุณจงรู้ไว้เลยว่าคุณโชคดีกว่าใครหลายๆคนมาก แต่ผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะ ผมพูดเลย ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมกับน้องชายต้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมทำ
นะครับ
กว่าวันนั้นจะมาถึงผมจะทำไปเรื่อย
นะครับ
ๆ สามปีไม่ดัง สี่ปีไม่ดัง ห้าปีไม่ดัง ผมจะทำไปสักสิบปี ถ้ามันไม่ดังก็ให้มันรู้ไปนะฮะ อืม พี่จะทำไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ แล้วพี่จะกลับมาดูในคลิปนี้อีกครั้งในตอนที่พี่ได้เติบโตขึ้นแล้วนะครับ อืม ว่าพี่เคยลำบากอะไรมาบ้าง พี่เคยผ่านอะไรมาบ้าง อืม
นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์
กด
ซับสไครบ์
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์ให้พี่ด้วยนะครับ
นะครับผม พี่ไม่ขออะไรเลย ขอแค่น้องๆที่มาดูพี่ กดแชร์ให้พี่หน่อยนะ นะครับ ไลค์พี่หน่อยก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ พี่ขอแค่นี้จริงๆนะครับ
ใช่ครับผม
พี่ พี่อยากให้น้องๆรู้ว่า เอ้ย พี่ก็เป็นยูทูปเบอร์คนหนึ่ง นะครับ เป็นยูทูบที่ทำเพื่อมอบความสุขให้น้องๆคนหนึ่ง นะครับ พี่อยากให้น้องๆที่มาดูช่องพี่แล้วสนุก ไม่อยากให้มาเครียดนะครับ แต่คลิปนี้พี่อยากจะมาเล่าอีกด้านหนึ่งพี่ให้ฟัง มันก็ไม่ได้สวยหรูนะครับ พี่ทำคลิปทำยูทูบมา พี่อยากให้คนที่เข้ามาดูพี่สนุกกับพี่นะครับ อยากให้เขาได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากช่องของพี่นะครับ โอเค
ใช่ครับผม พี่หวังว่าคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ อาจจะต้องได้อะไรกลับไปบ้างนะครับผม ไม่มากก็น้อย มันคือเรื่องจริงและชีวิตจริงๆของพวกพี่สองคน และอาจจะเป็นชีวิตจริงๆของ youtuber หลายๆคนที่ต้องเจอนะครับผม เส้นทางที่เดินนี้มันไม่ได้สวยหรูที่ทุกคนคิดนะครับ
ครับผม ก็ลาไปเท่านี้เนาะ
ครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บาย